ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง ตำสนั่นแซ่บเวอร์ร้านส้มตำเด็ดแถวดอนเมืองของพี่น้องตระกูลต่อที่หอบความอร่อยเหาะมาจากเมืองเลยมาไว้ให้คนแถวดอนเมืองได้กินกันค่ะตำดองแดงว่ารัดแล้วตำซั่วเมืองเลยว่าฉ่ำแล้วคุณคะมาที่นี่ถ้าไม่ได้กินข้าวปุ้นหรือขนมเส้นน้ำแจ่วถือว่ามาไม่ถึงร้านส้มตำเมืองเลยค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เรียกว่ามาที่ร้านเราต้องกินคือขนมจีนน้ำแจ่ว
ใช่นี่เลยใส่พริกลงไป
พริก
น้ำตาล
คือทำแจ่วก่อน
รสชาตินี้จะออกเค็มหวานแต่ไม่เน้นเปรี้ยวน้ำแจ่วน่ะเขาตำแล้วเขาไปซาวกับขนมเส้น
ปกตินี่คือที่อื่นมีไหมคะ
ไม่มีค่ะต้องเป็นดั้งเดิมของเลยเชียงคานสูตรนี้เป็นต้นตำรับ
กินแบบดั้งเดิมของเลย ซึ่งขนมจีนเนี่ยกินได้แบบสองแบบ
ค่ะ
เป็นเส้นสดที่เป็นเส้นยาวๆแบบที่เมื่อกี้เรากินแล้วอีกเส้นหนึ่งคือ
ค่ะ ดองแดง
ดองแดงมันแป้งเดียวกันนั่นแหละแค่เปลี่ยนวิธีการบีบแต่เวลาเรากินสัมผัสในปากความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะ
แป้ง ค่ะ
ตำพริกกระเทียมเสร็จปรุงรสให้แซ่บด้วยน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็มะเขือเขือขาดไม่ได้เลยอันเนี้ย
ถ้าตามสูตรเลยคือไม่เน้นเปรี้ยว
ไม่เน้นเปรี้ยวมันต้องใส่น้ำซุปไงมันใส่น้ำปลาเพียวใช่น้ำปลาเพียวไม่ได้มันเค็ม
ต้องใส่น้ำซุปลงไปด้วยเหรอคะ อ้าวหนูเข้าใจว่าแจ่วแบบจัดจ้านไปเลยแล้วก็
จัดจ้านแต่ว่าต้องเติมน้ำซุป
เหมือนหยอดเหมือนพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
นิดเดียว
ให้มันเจือจางเบาๆ
ใช่จะออกมากลมกล่อมเมืองเลยน่ะตากราดเลยบีบเส้นกับผักมาตากราดเลยแต่ที่กรุงเทพน่ะบางคนก็เผ็ด
กิน อะไรเงี้ย อ๋อเลยต้องแบบแยกไว้อ๋อ
ก็ต้องใส่แยกให้เขาราดทีละน้อย
อื้อหือ
เผ็ดไหม
จัดจ้านซะเหลือเกิน
เป็นยังไงคะ
มันจะเป็นหวานๆเค็มๆ
เออใช่
ใช่
มองจากถ้วยน้ำแจ่วแล้วลักษณะคล้ายน้ำจิ้มปลานึ่งแต่ใส่มะเขือเขือลงไปก็เลยไม่เหมือนงั้นวันนี้ฝากเป็นธุระแม่หมวยลองชิมให้คุณผู้ชมดูซะหน่อยว่าน้ำแจ่วกับดองแดงของเมืองเลยจะเข้ากันหรือเปล่า
ค่ะ
อืม อื้อหือ
อร่อยไหมคะ
น้องแดงเริ่มมีความหนึบหนึบกรึบกรึบ
มันจะกรุบๆนะคะ
ความแซ่บเริ่มซูดปากแล้ว เหมือนตอนชิมมันไม่เผ็ดแต่พอใส่เยอะๆเผ็ดอยู่นะครับมีความแซ่บ
มันจะซีดใช่ไหมคะค่ะ
อร่อยค่ะตอนแรกมันเหมือนกับจะเป็นน้ำจิ้มแต่มันก็จะมีความละมุนละไม
น้ำเล้งด้วยนะคะ
อ๋
มันก็เลยจะละมุนขึ้นมากว่าปกตินะคะ
อ อื ม
แต่ก็จะมีพริกป่นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยเป็นน้ำแจ่วค่ะ
อร่อย
ขอบคุณมากค่ะ
มันแซ่บมันมีรสชาติอ่ะ
ค่ะ
เห็นใสๆแบบนี้คุณคะอย่าคิดว่าเธอไม่มีฤทธิ์เพราะทั้งหมวยรถเมย์แล้วก็ทีมงานชิมแล้วบอกเลยว่าอย่างแซ่บแซ่บแบบจัดจ้านสถานปากไปเลยค่ะคุณสายแซ่บต้องมาตำ
นอกจากเมนูแบบว่าของเมืองเลยส้มตำต่างๆนานาแล้วนะคะไก่ทอดเอยคอหมูย่างหมูแดดเดียวทอดนี่คืออร่อยแซ่บเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้ากินอร่อยมากกว่านั้นต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ
แจ่วที่ร้านเขาทำแบบวันต่อวันกันไปเลยใส่
ค่ะวันต่อวัน พริกขี้หนูสวนแล้วก็มะนาวมะนาวนี้ก็ใช้มะนาวสดไม่ใช้มะนาวขวดแล้วก็น้ำปลาอย่างดีค่ะแล้วก็หอมแดงซอยข้าวคั่ว
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คั่วเองหอมๆแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นหั่น
ถูกต้อง และที่ขาดไม่ได้ต้องใส่พริกขี้หนูสวนป่นเข้าไปด้วย
ซอย ก็คือ ตาไล่ทิพย์ค่ะเพราะว่าอร่อยเผ็ด
ต้องเป็น
คุณภาพหอม
แล้วหอมดีเนาะนี่ไงเขาคัดสรรพันธุ์ที่ดีมาแล้วเวลาเอามาอบแห้งเนี่ยเขาอบด้วยความร้อน
เหมือนคั่วเองค่ะ ใช่ใช่ จ้ะ
ผ่านการคั่วต่างๆนานาแล้วก็ไปบดเทคโนโลยีเขาทันสมัยมากนะคะแล้วเวลาเขาออกมาเนี่ยคือเอาง่ายๆคุณไม่ต้องมานั่งกลัวเลยว่ามันจะแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ จ้ะ
มีสีเจือปนหรือเปล่าเพราะเขาผ่านกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดไม่เจือสีไม่มีสิ่งเจือปน
ใช่ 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 ไม่ใช่ใช่
ดังนั้นรสชาติที่ได้ออกมาเนี่ยคือมันจะเผ็ดแล้วจัดจ้านตามต้นตำรับแบบไทยดั้งเดิมเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สามารถใช้พริกขี้หนูสวนป่นตราไร่ทิพย์ในอาหารที่แบบว่าต้องการปรุงให้มันเพิ่มความเผ็ด
ใช่ใช่ใช่มั่นใจได้เลยเพราะว่าของเขามีคุณภาพสะอาดจริงๆแล้วไม่มีกลิ่นอับกลิ่นอะไรเลยค่ะ
สะอาด บางคนจะกลัวกลิ่นหืนถ้าเกิดอบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หลากหลายเมนูอย่างก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะทำลาบทำยำทำน้ำจิ้มแจ่วเหมือนที่แม่บอกไปกันเดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มแจ่วกันวันนี้มาปรุงเลย
ใช่ไม่มีค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะจ้ะ โอเคถ้าเป็นสูตรที่ร้านไม่ยุ่งยากเลยทุกอย่างใช้หนึ่งช้อน
อย่างละ1 1 1
หนึ่ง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 
1 1 1นี่พริกป่นตราไร่ทิพย์
ใส่ลงไปเล ย
ใส่นิดเดียวก็มีความเผ็ดและหอมมันก็จะแซ่บสนั่นขึ้นมาเลย
อ่ะ อันนี้คือสุดท้ายเลยคือข้าวคั่วอ่า
พริกมันให้สีที่สวยมากเผ็ด
ใช่
จัดจ้านนะคะใครที่แบบว่าอยากจะชอบทานเผ็ดบอกเลยว่าจริงๆใส่ปริมาณนิดเดียวเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่ใช่
คุณได้ความเผ็ดแท้ของพริกขี้หนูสวนเลยนะคะน่ากินมากสีสันสดใสสวยงาม รสชาติไม่ต้องพูดถึง
จ้ะ
อร่อยแน่
อืม ยอดสุดยอดเลยโอเคโอ้ <laughs> โอเค
กำลังดี หอมอร่อยเผ็ด
ชอบ energy ของพี่โตจริงๆค่ะคำอร่อยมากคำอร่อยเวอร์ถึงว่าตำส้มตำได้แซ่บเวอร์เหมือนกันและถ้ามาร้านส้มตำจะให้ขาดลาบได้เยี่ยงไรเธอมันต้องจัดร้านนี้เขามีพ่อครัวหัวป่าอีกหนึ่งตอนนั่นก็คือพี่ตู่คนนี้ล่ะค่ะมานิ่งๆแต่จัดทุกจาน
ใช่ไหมคะ
รวนหมูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะใส่ตับด้วยใส่
ใส่ตับใส่หนังหมู
หนังหมูด้วยอ่ะ
น้ำปลา
ใส่เลย
พอประมาณ
มา
มะนาว
โอเค
พริกป่น
พริกป่นนี่
ตามใจชอบ ของไร่ทิพย์ครับ
หอมอร่อยใส่อีกสักนิดนึงก็ได้
ครับ นิดนึงก็ได้ข้าวคั่ว
ปัดไปครับ ข้าวคั่ว ต้องใส่หอมแดงด้วยไหมคะ
หอมแดง แล้วก็หอมซอย
ครับ
ต้นหอมผักชีชีฝรั่ง
ค่ะ
3 อย่าง
แค่นี้ครบ
ครับ
แค่กลิ่นก็อร่อยแล้วครับ พอมีสีของพริกป่นเท่านั้นแล้วก็ใช่จริงๆ
จืดไปไหม
ไม่จืดไป
โอเค
พอดี ตลาดสดพระราม4ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ให้1กระเช้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางรายการค่ะ
แซ่บสนั่นกับส้มตำเมืองเลยกันไปแล้วช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชม ไปดูลีลาและทักษะการเขียนภาษาจีน ที่ไม่ธรรมดาเพราะเขียนแบบขั้นเซียนถึงขั้นทำเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัว
วิเชียรนักเขียนจีนแห่งเยาวราชครับ การเขียนในเยาวราชตึงสุดก็คือผมนี่แหละครับ
เส้นคมเส้นหนักแน่นความเชื่อนะทำให้เราทำอะไรก็สมปรารถนา
แพงสุดอะเท่าไหร่
30,000 กว่า นี่ก็พู่กันเนี่ยเริ่มเห็นไหมมันแข็งหมดแล้ว50 ปีขึ้น ส่วนใหญ่ก็เป็นขนพวกขนม้าแหละบางอันก็เป็นขนหนูแฮมสเตอร์ถือเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้และครอบครัวได้
ตลาดสดพระราม4